สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นการเจาะลึกเรื่องการฝึกจิตด้วยการดูเอ่อลมหายใจ หรือที่เรียกว่าอานาปานสติ
ค่ะ ก็คือเราจะมาสกัดแก่นจากบทสนทนาธรรมที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ เพื่อให้เข้าใจกลไกความคิด ความทุกข์ แล้วก็เอ่อหาทางให้ใจเราสงบขึ้นได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ
ๆ ค่ะ จุดเริ่มต้นที่อยากชวนมองกันก่อนเลย คือธรรมชาติของความคิดเราเองนี่แหละค่ะ มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่าวันๆหนึ่งเนี่ยคนเราคิดเยอะมาก
เยอะนี่ขนาดไหนครับ
ก็ประมาณกันว่าราวๆหกถึงเจ็ดหมื่นเรื่องเลยนะคะ
โหหกเจ็ดหมื่นเรื่องเทียบกับลมหายใจนี่
ใช่ค่ะ ลมหายใจเราแค่วันละหมื่นเจ็ดหมื่นแปดพันครั้งเองค่ะ
ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ เหมือนมีโรงงานความคิดอยู่ในหัวเราตลอดเวลา แล้วการรู้เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการฝึกจิตยังไงครับ หรือแค่แบบว่ารู้ไว้เฉย
อ๋อ ไม่ใช่แค่รู้ตัวเลขค่ะ แต่เป็นการสังเกตเห็นว่าเอ่อจิตของเราเนี่ยมันต้องมีที่เกาะอยู่ตลอด
ๆ ที่เกาะ
ค่ะ ถ้าไม่เกาะอยู่กับความคิดสารพัดเรื่อง มันก็อาจจะมาเกาะที่ลมหายใจหรืออย่างอื่น การเห็นตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะแบบว่าเลือกได้ ว่าจะให้จิตไปอยู่กับอะไร
อืม เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะปล่อยให้ความคิดมันลากเราไปเรื่อยๆ ก็หันมาเลือกที่เกาะให้จิตแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วถ้าเราปล่อยให้จิตมันเกาะความคิดไปเรื่อยเปื่อย ผลมันจะเป็นยังไงต่อครับ เห็นว่ามันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องกรรมด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ความคิดนี่เหมือนเป็นเอ่อเมล็ดพันธุ์นะคะ มันนำไปสู่ความเชื่อ แล้วก็ขับเคลื่อนการกระทำของเรา
การกระทำก็สร้างผล หรือที่เรียกว่ากรรม
ใช่ค่ะ แต่มีประเด็นที่ลึกไปกว่านั้นอีกนะคะ คือการที่เราทำดีคิดดีบ่อยๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่สะสมบุญเฉยๆ
อ้าว แล้วมันเป็นอะไรครับ
มันพัฒนาไปเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ากุศลค่ะ
กุศล เอ่อ อันนี้ต่างจากกรรมดีหรือบุญยังไงครับ
อืม ถ้ากรรมดีหรือบุญเป็นเหมือนผลลัพธ์จากการกระทำใช่ไหมคะ แต่กุศลเนี่ยจะคล้ายๆกับความฉลาดทางจิต หรือเป็นทักษะของใจที่เราสร้างขึ้นมา
ทักษะของใจ
ค่ะ เหมือนเราฝึกกล้ามเนื้อใจให้แข็งแรง พอเราเจอเรื่องยากๆ ความทุกข์เข้ามาเนี่ย กุศลหรือความฉลาดทางจิตที่เราฝึกไว้นี่แหละค่ะ จะเป็นกำลังสำคัญให้เราผ่านไปได้ ไม่ใช่แค่หวังพึ่งบุญเก่าอย่างเดียว
อ๋อ เป็นเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเรานี่เอง น่าสนใจมากครับ แล้วทีนี้พอพูดถึงความทุกข์เนี่ยครับ ในทางธรรมนี่มองต่างจากที่เราเข้าใจกันทั่วไปไหมครับ อย่างความลำบากทางโลกนี่ใช่ทุกข์แบบที่ว่าไหม
คือในมุมมองนี้ ความลำบากทางโลก การดิ้นรนทำมาหากิน บางทีอาจจะมองว่าเป็นความเพลินในการดิ้นรนก็ได้นะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่ทุกข์ที่ธรรมะเน้นจริง ๆ เนี่ย มันคือความรู้สึกข้างใน ความขัดข้องหมองใจ ความไม่พอใจ โดยเฉพาะคำว่า ความขัดใจ
ความขัดใจ โหฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อยจังเลยครับ ทำไมถึงเน้นคำนี้เป็นพิเศษครับ
เพราะมันเป็นรากฐานของความทุกข์ทำใจเลยค่ะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ ในคำสอนนี้ไม่ได้มองว่าความขัดใจหรือความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งร้ายๆที่ต้องกำจัดทิ้งไปนะคะ
อ้าว แล้วมองยังไงครับ
กลับเปรียบเหมือนเป็นสวนดอกไม้ค่ะ
สวนดอกไม้หมายความว่ายังไงครับเนี่ย ฟังดูดีจัง
ก็หมายความว่าทุกครั้งที่ความขัดใจหรือความทุกข์มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ย มันคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ค่ะ
เรียนรู้จากความทุกข์เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเราเดินดูดอกไม้ในสวน เราแค่เฝ้าดูมัน เห็นมันเกิดตั้งอยู่ แล้วก็ค่อยๆหายไปเอง การเห็นกระบวนการนี้ซ้ำๆนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เกิดปัญญาทำให้เข้าใจว่า อ๋อ มันก็เป็นของมันอย่างนี้เอง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้
อืม เปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากที่เคยเห็นความทุกข์เป็นศัตรู ก็กลายเป็นเหมือนบทเรียนให้เราศึกษา แล้วเครื่องมือหลักที่เราจะใช้เฝ้าดูสวนดอกไม้ในใจเราเนี่ยคืออะไรครับ
ก็คือการฝึกอานาปานสติหรือการกลับมารู้ลมหายใจนี่แหละค่ะ หลักการง่ายๆ คือเรามีตัวรู้หรือสติอยู่แล้ว
ครับ
แต่ปกติมันจะแบบว่ากระจายไปตามความคิดต่างๆ การฝึกก็คือดึงเอาตัวรู้เนี่ยให้มาจดจ่ออยู่กับความรู้สึกที่ลมหายใจเข้าออก ซึ่งเป็นเรื่องของกายล้วนๆนะคะ เป็นกายที่ละเอียด
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอเราเอาสติไปจับที่ลมหายใจซึ่งเป็นเรื่องกาย มันก็เลยดึงจิตออกจากความคิดได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่ เอ่อ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแค่การดูลมหายใจเฉยๆเนี่ยนะ มันจะไปแก้ปัญหาความฟุ้งซ่านหรือความทุกข์ใหญ่ๆได้จริงเหรอครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ คือ มันอาจจะฟังดูง่ายนะคะ แต่หัวใจสำคัญคือความต่อเนื่องค่ะ การทำสม่ำเสมอ
เหมือนออกกำลังกาย
คล้ายๆกันเลยค่ะ เรากำลังฝึกกล้ามเนื้อสติให้แข็งแรง มันไม่ใช่การพยายามหยุดคิดนะคะ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้เราเห็นความคิดแทนที่จะเป็นตัวความคิดนั้นไปเลย
อืม เห็นมันเฉย
ค่ะ พอเราเห็นมันบ่อยๆ เข้าเราก็จะไม่ถูกมันครอบงำง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นคำตำหนิ ความกลัว หรือสถานการณ์แย่ๆที่เข้ามา เราจะเริ่มมองมันเป็นแค่เอ่อปรากฏการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามาให้เราเรียนรู้
ๆ แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ทันที
ถูกต้องค่ะ ก็จะเปลี่ยนมุมมองไปเลย
ฟังดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความคิดและอารมณ์ของเราไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์ระยะยาวมันจะเป็นยังไงครับ
ผลก็คือจิตเราจะมีกำลังมากขึ้นค่ะ สงบได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะสามารถเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตได้ดีขึ้น
ความจริงของชีวิต เช่น
เช่นเอ่อเรื่องความเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งเรื่องใหญ่อย่างความตาย เราจะเผชิญกับมันด้วยความเข้าใจยอมรับไม่ใช่ด้วยความกลัว โดยมีกุศลที่เราสร้างสมไว้เนี่ยแหละค่ะ เป็นเหมือนเกราะป้องกันใจ
เป้าหมายสูงสุดนี่คือไม่มีความคิดเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่การไม่มีความคิดแต่เป็นการเปลี่ยนสถานะ จากที่เราเคยเป็นเหมือนทาสของความคิด วิ่งตามมันไปตลอด มาเป็นนาย คือเป็นผู้ที่สามารถเลือกใช้ความคิดได้อย่างรู้เท่าทัน
สรุปก็คือการฝึกกลับมารู้ที่ลมหายใจอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของความคิด ความทุกข์ แล้วก็พบความสงบได้จริง
ใช่เลยค่ะ มันคือการฝึกอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ยอมรับความจริงตามที่มันเป็นตรงหน้าเราเนี่ยแหละค่ะ
ๆ มีประเด็นปิดท้ายที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันครับ เขาเปรียบเทียบว่าทุกการพบเจอในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเหมือนผลของกรรมเก่าที่เราต้องมาปฏิสัมพันธ์ด้วย
อืม ค่ะ
เลยอยากชวนคิดต่อนะครับว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ เนี่ย จะเป็นไปได้ไหมที่เราจะลองเปลี่ยนมุมมองต่อทุกๆ ปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวัน แม้แต่กับคนหรือสถานการณ์ที่แบบว่าทำให้เราขัดใจมากๆ
ค่ะ
เปลี่ยนให้การมองว่า นี่คือแบบฝึกหัด นี่คือโจทย์ที่เข้ามาให้เราได้ฝึกใช้สติได้เรียนรู้ แทนที่จะแค่ตอบโต้กลับไปด้วยความเคยชินเดิมๆของเรา
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้กลับไปใคร่ครวญต่อได้ดีเลยค่ะ